ครม.ไฟเขียว ยกเว้นภาษี ICO สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันนะฮะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตด้วยนะครับผม วันนี้มีข่าวดีนะของนักลงทุนในไทยนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนใน ICO นะฮะ นักลงทุนไทยยิ้มครับหลังจากครม.นะครับ ไฟเขียวยกเว้นภาษีเงินได้จากการลงทุนในโทเค็นดิจิทัลหรือว่า ICO นั่นเองนะครับ ก็คณะรัฐมนตรีของประเทศไทยครับก็ได้อนุมัติการยกเว้นภาษีสำหรับบริษัทคริปโตครับที่เสนอโทเค็นการลงทุนในประเทศครับตามคำแถลงของอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ การอนุมัติการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับการลงทุนในโทเค็นทั้งตลาดแรกและก็ตลาดรองเป็นหนึ่งในความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะเพื่อช่วยส่งเสริมสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็โทเค็นดิจิทัลให้เติบโตยิ่งขึ้นภายในประเทศครับ นายอาคมนะฮะก็ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบการ ในเรื่องของมาตรการยกเว้นภาษีหลักทรัพย์ประเภทเหรียญดิจิทัลครับ โดยการระดมทุนแบบดิจิทัลผ่านการเสนอขายดิจิทัลโทเค็นหรือ Initial Coin Offering ICO นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คล้ายกับการเสนอขายหุ้นใหม่แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก แบบ IPO นะครับทั้งนี้เนี่ยจะมีการยกเว้นภาษีในตลาดแรกครับหรือการเสนอขายหลักทรัพย์ที่มีการออกใหม่นะแล้วก็นำไปขายในตลาดเป็นครั้งแรกโดยจะยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะครับไม่มี VAT ด้วยนะ ขณะเดียวกันฮะตลาดรองครับก็ได้รับสิทธิพิเศษเช่นเดียวกันนะกับตลาดแรกครับไม่ว่าจะอยู่ในกระดานเทรดหรือไม่ ก็ นะฮะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะฮะหลักทรัพย์ดิจิทัลครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดึงดูดนักลงทุนในแล้วก็ต่างประเทศครับ ให้เห็นความสำคัญของโทเค็นดิจิทัลนั่นเองนะครับผม การยกเว้นภาษีหลักทรัพย์โทเค็นครั้งนี้เป็นไปเพื่อสนับสนุนและก็กระตุ้นบริษัทที่อยู่ในตลาดและก็อยู่นอกตลาดให้สามารถ ออกหลักทรัพย์โทเค็นได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเรื่องการลงทุนครับ และเรื่องของการทำธุรกิจก็จะได้รับผลตอบแทน ให้กับ ผู้ที่ถือหน่วยลงทุนส่วนนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับทั้งนี้ครับนายอาคมกล่าวเพิ่มเติมว่าการยกเว้นภาษีนั้นอาจทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้สูงถึง 35,000 ล้านบาทครับในอีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่งอิงจากรายได้ประมาณ 128,000 ล้านบาทครับจากการเสนอขายโทเค็นการลงทุนในช่วงเวลาดังกล่าวครับอย่างไรก็ตามครับการเสนอครม.ในครั้งนี้ฮะยังดูแค่ในส่วนหลักทรัพย์โทเค็นเพื่อการลงทุนเท่านั้นนะครับส่วนของ Utility Token ยังไม่มีการพิจารณาในขณะนี้ครับเนื่องจากมองว่าเป็นการใช้ประโยชน์ อาทิห้างสรรพสินค้าออกคูปองหรือโทเค็นครับให้ซึ่งเป็นระบบของการโปรโมชั่นของห้างแล้วก็ราคาร้านค้าเท่านั้นนะครับพูดง่ายคือออกให้กับ ออกกฎหมายข้อนี้นะเรื่องของการยกเว้นเนี่ยให้กับองค์กรขนาดใหญ่นะครับที่พูดง่ายคือเป็นผู้ให้บริการนั่นเองนะครับแต่ว่ารายย่อยนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ แล้วก็การซื้อขาย นะครับแบบออนไลน์ต่างๆก็ไม่เกี่ยวนะครับผมเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการสูญเสียรายได้ในระยะ2ปีอย่างนี้เขาว่าหรอกเอาจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่า วงการคริปโตการลงทุนต่างมันกระเตื้องขึ้นในไทยใช่ไหมฮะรายย่อยเข้ามาเนี่ย มันเกิดการจับจ่ายใช้สอยมันเกิดการซื้อขายต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีภาษีส่วนอื่นที่น่าจะเก็บได้มากขึ้นด้วยนะมันถ้าเกิดมองแค่เรื่องของตรงนี้โอเคอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียรายได้ไปแต่ถ้ามองในวงกว้างมองในมุมที่มันภาพกว้างขึ้นผมว่ามันไม่ได้สูญเสียรายได้นะมีแต่จะได้โอกาสมากขึ้นนะครับก็คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาดูฮะในเรื่องนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือ เป็นข่าวดีนะครับของการลงทุนในเรื่องของ ICO ในประเทศไทยละกันนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมดูไปด้วยกันนะอัปเดตข่าวสารไปด้วยกันนะแล้วก็สามารถ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหาปุ่มจอยไม่เจอช่างมันไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เนี่ยระบบหลังบ้านเรายังมีปัญหาอยู่ก็สามารถโอนมาเป็น USDT กับ BUSD ได้ครับแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับ ติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จาก C2B Studio ได้ครับแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกดครั้งเดียวพอนะใครเคยกดไลค์จะกดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ